สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมก็ได้นำเหรียญลายเซ็นหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม เป็นปีพ.ศ. 2509 เป็นเนื้อนวโลหะ จังหวัดนครปฐมนะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ชมและก็ได้ศึกษากันนะครับผม ถ้าดูจากรายละเอียดของเหรียญนะครับ จะค่อนข้างชัดและก็คมนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่เป็นพระที่ใช้นะครับ การเลี่ยมนะครับ จะเลี่ยมจับขอบนะครับของหลวงพ่อนะครับ ทั้งหมดนะครับ ก็จะไม่เห็นขอบข้างเหรียญนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าจะแกะนะครับเพื่อถ่ายขอบด้านข้างมาให้เพื่อนๆชมนะครับ แต่คราวนี้ส่วนหนึ่งคือเขาเลี่ยมมาสวยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ผมก็ใช้อยู่นะครับ แล้วก็เหรียญนี้ก็ได้รับมาจากเพื่อนรุ่นพี่นะครับ ที่เขาชอบหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนี่เป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับ วันนี้เราก็มาดูที่พื้นเหรียญนะครับ ทางด้านหน้าและก็ด้านหลังเอาละกันนะครับผม เนื้อนวโลหะนี้นะครับก็เขาว่ากันว่าน่าจะเป็นเนื้อแรกๆที่ใช้ในการปั๊มนะครับ เพราะฉะนั้นความชัดเจนนะครับ ก็จะมีความชัดเจนได้มากนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นรูปหลวงพ่อเงินนะครับ แล้วก็มีอักษรเขียนทั้งด้านล่างว่าหลวงพ่อเงินดอนยายหอมนะครับ คราวนี้ผมจะพยายามพลิกนะครับ ให้เหรียญเนี่ยกับแสงเนี่ยกระทบกันให้เห็นความชัดของผิวเหรียญให้มากนะครับ เห็นไหมครับ รายละเอียดเส้นสายนะครับ เส้นเสี้ยนของที่พระเกิดจากการปั๊มนะครับ จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ ซึ่งก็เป็นที่ตำหนิด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พวกนี้ก็ใช้ในการดูพระของหลวงพ่อเงินเนื้อนวะนะครับ ใบหน้าจะมีความคมชัดนะครับ มีมิตินะครับ ดูใบหน้าของหลวงพ่อดูท่านจะมีความสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าเลี่ยมอย่างนี้นะครับก็คือกันขอบทางด้านหน้าเหรียญนะครับไม่ให้โดน กับ ผิวนะครับซึ่งก็รักษาความนูนของ จมูกนะครับ ส่วนสูงของเหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็นคิ้ว นะครับ เป็นหน้าผากอะไรก็ยังเห็นได้ชัดเจนอยู่นะครับ ความเหี่ยวย่นของผิวพรรณวรรณะของหลวงพ่อนะครับ การแกะนะครับทำได้เป็นธรรมชาติมากนะครับ เห็นไหมครับ ขนาดของเหรียญของหลวงพ่อนะครับก็ใกล้เคียงกับเหรียญ5 บาท 10 บาทนะครับจะใกล้เคียงกันนะครับ รูปเหรียญก็จะคล้ายๆกับรูปโล่ หรือว่ารูปอาร์มนะครับ พื้นเหรียญโดยทั่วไปเพื่อนๆจะสังเกตว่าพื้นเหรียญเขาจะ มีขีดมีเส้นถี่ๆนะครับแผ่กระจายออกไปคล้ายๆกับรัศมีนะครับเห็นไหมฮะ ทางด้านข้างนะครับ นะครับเป็นลักษณะของเหรียญปั๊มเป็นเรื่องปกตินะครับ ลูกหน้าตาด้านขวาจะนูนโตกว่าด้านซ้ายนะครับ ส่วนใบหูทางด้านซ้ายก็จะแนบชิด กับใบหน้ามากกว่าทางด้านขวานะครับ คราวนี้เรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับ ยันด้านหลังก็เป็นยันณทรหดนะครับ แล้วก็เป็น ด้านล่างของยันก็จะเป็นลายเซ็นของหลวงพ่อเงินนะครับ นี่แหละครับเพื่อนๆดูนะครับ เป็นพระปี 2509 นะครับ เป็นเนื้อนวโลหะนะครับ ผิวพรรณจะ ดู ได้อายุนะครับ เรียบตึงนะครับแล้วก็มีลายเซ็นเห็นไหมครับ ลายเซ็นของหลวงพ่อนะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ของหลวงพ่อเงินวัด ดอนยายหอมนะครับ เป็นเหรียญอาร์มนะครับปี 2509 นะครับซึ่ง ราคาเล่นหากันไม่สูงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้า อยากได้พระแท้นะครับก็เหรียญนี้ก็เล่นได้ครับผมแล้วก็ยังหาได้อยู่นะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ ครับอันนี้ก็เป็นกล้อง2เลนส์นะครับ เลนส์ใหญ่นะครับที่เราเห็นนะครับจะเป็นเลนส์ 30x นะครับ ก็ใช้ส่องดูรายละเอียดของ องค์พระนะครับ แบบไม่เจาะลึกนะครับก็จะเห็นรายละเอียดขององค์พระทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตำหนิเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนอันเล็กเนี่ยจะเป็น 60x นะครับซึ่งจะเป็นเลนส์ที่เจาะทะลุทะลวงนะครับ ถ้าคนที่ ดูพวกพระเนื้อผงพระสมเด็จอะไรพวกนี้นะครับก็จะใช้ตัวนี้ในการเจาะดูเนื้อนะครับ จะให้รายละเอียด ดูแคลไซต์ดูอะไรมันจะให้รายละเอียดได้ดีมากนะครับแล้วก็จะมีไฟ2ดวงนะครับเนี่ยครับทั้งซ้ายทั้งขวาเห็นไหมครับถ้าดู 60x ก็ปรับไปทางซ้ายนะครับดู 30x ก็ปรับมาทางขวานะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ก็จะเป็นแม่เหล็กแรงสูงนะครับที่ใช้ในการตรวจดูนะครับ พระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับว่ามีผงเหล็กไหลไพดำผสมอยู่หรือเปล่านะครับก็จะใช้แม่เหล็กแรงสูงอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นกล้อง 1000x นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับใช้ดีมากครับตัวนี้ก็มีความเสถียรมากนะครับคือภาพ ไม่ เขาเรียกอะไรไม่โคงเคงไปไม่โคงเคงมานะครับเจาะลึกเห็นนะครับทำให้เราเห็นอะลาโกไนท์นะครับการก่อเกิดของ เนื้อปูนนะครับก็จะใช้ตัวนี้นะครับจะมีจอให้ดูนะครับ อันนี้เขาจะมีจอมาให้เลยนะครับ ก็จะสะดวกนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์นะครับแต่ถ้าเราใช้รุ่นนี้ 1000x นะครับก็จะ ใช้ USB ที่ต่อจากตัวกล้องเนี่ยนะครับเข้ากับโทรศัพท์นะครับ ในรุ่น Android นะครับก็เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชมแล้วถูกใจก็กดถูกใจนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ จะมี3ข้อให้เลือกเราก็เลือกคำว่าทั้งหมดนะครับ แล้วกระดิ่งจะคอยเตือนเวลามีคลิปใหม่ออกมานะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ
Oh, let me up with a bright smile on now.